Good morning everyone ค่ะ
Good morning.
Good morning,
Good morning, teacher.
teacher.
โอเคค่ะ What day is today?
What
เสียงใครเสียงพี่แชมป์
Is Wednesday.
พี่แชมป์คะคุณครูบุ๋มถามลูกว่าวันนี้วันอะไร ไม่ใช่ให้หนู repeat after teacher บุ๋มนะ เอาใหม่ค่ะ What day is today?
Today
Today is
Today is Wednesday.
Wednesday.
How do you spell Wednesday ค่ะ
W E D
Wednesday.
S D A Y.
Wednesday. Very good นะคะ What color is Wednesday? สีอะไรคะเนี่ยวันพุธ
Green.
Green. How do you spell green?
Green.
G R E
Green. โอเคไหมคะ Listen to me ค่ะ Who like green? Show hand please. ใครชอบสีเขียวยกมือขึ้น ไหนครูบุ๋ม checking สีใครชอบสีเขียวบ้าง ใครชอบสีเขียวเหมือนครูบุ๋มบ้าง โอ้ไม่มีเหรอลูก ชอบสีอะไร ชาบู ชาบูขา What color do you like? ชาบูชอบสีอะไรลูก Pink อ่ะชัญญา ชัญญา What color do you like? Purple. อ่ะโอเค up to you นะคะ เด็กๆชอบสีอะไรก็ตามนั้น แต่teacher บุ๋มเป็นสาวกสีเขียว อ่ะโอเค เข้าสู่บทเรียนของเราลูก This time นี้จะเป็นไทย subject โอเคไหมคะ by teacher บุ๋มนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าครูบุ๋มเนี่ยมีเรื่องราวนะคะ มีเนื้อหาอะไรมาให้เราได้เรียนรู้กัน ตอนนี้เด็กๆปิดไมค์จ้า อ่ะใครยังเปิดไมค์อยู่ ธนาทิพย์ปิดได้เลยนะคะอ่ะเด็กๆคะพร้อมแล้วเด็กๆ prepare เล่มนี้ขึ้นมาค่ะ This textbook นี้ we are call หลักภาษาค่ะ เด็กๆเอาหนังสือเล่มนี้นะคะ มีชื่อว่าหลักภาษา แล้วเปิดหน้า 80 80 ที่แปลว่าหน้า 80 ค่ะเด็กๆ แล้ว follow teacher บุ๋มนะคะอ่าหน้า 80 เป็นยังไงเอ่ย หน้า 80 นะคะ topic is ตัวการันต์ โอเคไหมคะ หน้านี้นะคะ topic is ตัวการันต์เรื่องของตัวการันต์ค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะ รัฐ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ last time teacher บุ๋มบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยไปอ่านนะคะ Unit 5 เรื่องของฝันร้ายของกล้อง เดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะท้ายชั่วโมงนะลูก อ่ะโอเคนะคะ Unit 5 ในวันนี้คือเป็น New Unit ลูก เป็นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ของเรานะคะ มีชื่อเรื่องว่าฝันร้ายของกล้อง อ่ะโอเคไหม หน่วยการเรียนรู้ย่อยของเราในวันนี้ก็คือ อ่ะ reading together ค่ะ เรื่องอะไรคะเด็กๆ ตัว reading ค่ะ ตัวอะไรคะเนี่ย
การัน
ชัญญาเยี่ยมมาก แสดงว่าธัญญาตั้งใจเวลาคุณครูบุ๋มถามอะไรแล้วตอบ วันนี้นะคะเสนอเรื่อง topic is ตัวการันต์ เดี๋ยวเราไปดูความหมาย meaning ตัวการันต์คืออะไรอะครูบุ๋มหนูเรียนมาตั้งแต่เกรด 1 แล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ โอเค ก่อนที่จะไปรู้ความหมายเด็กๆคะมา play game กับครูบุ๋มก่อน เพื่อเป็นการรีวิวตัวเองค่ะ เป็นการทบทวนตัวเองด้วย โอเคไหมอ่ะเขาบอกว่าทุกคนช่วยกันดูนะคะว่าคำไหนมีตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงค่ะ เด็กฟังดีๆนะ ที่ไม่ออกเสียงนะอ่ะคำแรก repeat after me ค่ะ กระเป๋า เด็กๆเปิดไมค์เลยค่ะ repeat after me อ่านตาม teacher บุ๋มกระเป๋า
กระเป๋า
กระ
ดวงอาทิตย์
ดวงอา
ดวงอาทิตย์
ก๋วยเตี๋ยว
เขียว
ก๋วยเตี๋ยว
สวนสัตว์
สวน
สวนสัตว์
กล้องถ่ายรูป
กล้องถ่าย
กล้องถ่ายรูป
โทรทัศน์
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 เด็กๆดูที่คำแรกเด็กๆคะดูคำแรก มีคำไหนไหมตัวอักษรตัวใดที่ไม่ออกเสียงมีไหมคะ ออกหมดไหม กระเป๋าออกทุกตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะผิดค่ะ ข้อนี้เขาออกทุกตัว โอเคไหมมาดูที่ดวงอาทิตย์ ฟังนะคะลูก ดวงอาทิตย์มีตัวไหนไหม มีตัวอักษรตัวไหนที่ไม่ออกเสียงมีไหม
ไม่มี
มี
ดูดีๆค่ะ
ยอยักษ์
มีบอยตอบถูกครูบุ๋มจ๋าหนูเห็นยอยักษ์กะลันหนูไม่ออกเสียงค่ะ หนูออกแค่ดวงอาทิตย์ทออีดอทิตต่อเต่าอยู่ในมาตราตัวสะกด very good หาเจอแล้วหนึ่งคำ โอเคไหมอ่ะดูคำว่าก๋วยเตี๋ยวออกทุกคำไหมคะ มีตัวอักษรตัวไหนที่ออกเสียงไหม
ออกทุกค ไม่มี
ออกทุกคำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ
ผิด
เยี่ยม very good ต่อเลย ต่อมาสวนสัตว์ มีตัวอักษรตัวไหนไหม ไม่ออกเสียง
วอแหวน
เก่งมาก
แหวน
very good วอแหวนการันต์ค่ะ โอเคไหม ต่อมาค่ะ กล้องถ่ายรูปออกทุกตัวไหมคะลูก
ทุกตัว
Very good ข้อนี้ผิดค่ะ เขาออกทุกตัว และตัวสุดท้ายค่ะ โทรทัศน์ เด็กๆคะตัวไหนไหมคะ มีตัวอักษรตัวไหนที่ไม่ออกเสียง
นอนหนู
นอหนูการันต์ very good เป็นไง ก่อนเข้าสู่บทเรียนเป็นการรีวิวตัวเองคุณครูบุ๋มขาเรื่องนี้น่าจะ very easy ค่ะ ไปค่ะ เราไปติดตาม Let's go page ต่อไปด้วยกันนะคะ มาแล้ว meaning listen to me เด็กๆคะปิดไมค์จ้ะ ต่อไปนี้เป็นความรู้ที่เด็กๆจะต้อง memorize นะคะ ต้องจดจำไว้ให้ดีๆอ่ะเรามาดูความหมาย เด็กๆคะตัวการันต์คืออะไรอะครูบุ๋มพูดแต่ตัวการันต์นะคะ หนูอะรู้จักมาตั้งแต่ป.1 แล้ว ตัวการันต์ก็คือพยัญชนะนะคะ ที่มีไม้ทัณฑฆาต เด็กๆคะ repeat after me ค่ะ เปิดไมค์ทัณฑฆาต
ทันทคา
คันตคาต
เด็กๆเห็นไหมคะ นอเนนอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนค่ะ เวลาอ่านฟัง teacher บุ๋มนะทออะนอทันทออะทะคออาดอคาดนะคะ ไม้ทัณฑฆาต เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าไม้ทัณฑฆาต ถ้าไม้ทัณฑฆาตไปอยู่บนหัวนะคะ หรือว่าไปอยู่ข้างบนของพยัญชนะตัวใด ตัวนั้นจะต้องไม่ออกเสียงครูบุ๋มจ๋าเหมือนที่เราเล่นเกมเลยเหมือนเมื่อกี้สวนสัตว์ หนูไม่ออกเสียงวอแหวนเลยค่ะ เพราะว่ามีไม้ทัณฑฆาตอยู่ข้างบน very good โอเคนะคะ continue นะ continue thinking นะคะ ความรู้ของเราเนี่ยในแต่ละสไลด์ให้มันมีความ continue ต่อเนื่องกันนะคะลูก โอเคนะ เพราะฉะนั้นไม้ทัณฑฆาตอยู่บนหัวพยัญชนะตัวไหนเราออกเสียงหรือไม่ออกเสียงเอ่ย
ไม่ออก
เราไม่ออกเสียงนะคะ ทีนี้วิธีการออกเสียงก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน โอเคไหมคะ แบบแรกเลยคือ ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะตัวเดียว ออกแบบไหนครูบุ๋มเดี๋ยวไปดูกัน อันที่สองค่ะ ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะ2ตัว และอันสุดท้ายนะคะก็คือ ตัวการันต์ที่เป็นทั้งพยัญชนะด้วย และก็เป็นทั้งสระด้วย เดี๋ยวเราไปดูในแต่ละแบบกันนะคะ จะได้ออกเสียงได้ถูกต้องอ่ะโอเคค่ะ อันแรกเลยนะคะก็คือคำที่มีตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะตัวเดียว โอเคไหมคะ พร้อมแล้วมีตัวเดียวนะลูก เด็กๆให้สังเกตดูตัวอักษรนะคะ ที่เป็นสีแดงนะ teacher บุ๋มนะคะ เขียนเป็นตัวสีแดงหมด นั่นคือตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวค่ะ มีแค่ตัวเดียว ย้ำนะคะ one only อ่ะ เปิดไมค์จ้า อ่ะ อ่านตาม teacher บุ๋มนะคะ repeat after me นะ โทรทัศน์
โทรทัศน์
ดาวฤกษ์
ดาวฤกษ์
รถยนต์
รถย
วันศุกร์
นต์ วันศุกร์
แพทย์ สัปดาห์
สัปดาห์
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
เจดีย์
เจดีย์
ลูก สัมพันธ์
สัมพันธ์
สัตว์
สัตว์
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
ประโยชน์
ประโยชน์
เด็กๆ คะ เยี่ยม สัตว์ตัวนี้ออกเสียงต่างกันนะคะ สัตว์ตัวนี้จะเป็น animals ค่ะ very good ส่วนอันนี้คือความซื่อสัตย์ เช่นนะคะน้ำแข็งมีความซื่อสัตย์เก็บของได้นำคืนส่งเจ้าของเป็นต้นนะคะ นี่คือ meaning ของเขานะอ่ะนักเรียนสังเกตดูตัวสีแดง มีตัวการันต์ใครมีเสียงไม่ดังค่ะ ไม่ดังนะคะนักเรียนดูตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะต้นตัวเดียวมีแค่ตัวเดียวนะคะ เห็นไหมโทรทัศน์นอหนูการันต์ ดาวฤกษ์สบฤษีการันต์โอเคไหมคะ รถยนต์ต่อเต่าการันต์จะมีแค่ตัวเดียว นี่คือวิธีการออกเสียงถ้าเด็กสังเกตดูอ๋อครูบุ๋มคะถ้าไม้ทัณฑฆาตอยู่บนหัวตัวใดแล้ว ตัวนั้นจะออกเสียงหรือไม่ออกเสียงนะ
ไม่ออกเสียง
ผ่านค่ะเด็กๆ good very good ค่ะ ต่อมา อันนี้เป็นตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวนะ อ่ะทีนี้มาดูสองตัวบ้างครูบุ๋มจ๋าครูไม่เอ่ยดูพร้อมกันค่ะคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะต้นสองตัว เด็กๆสังเกตดูตัวอักษรค่ะ สีแดง ใครมีเสียงคะ เด็กๆ เราจะไม่ย้ำเรื่องเสียงบ่อยนะคะ be quiet นะเด็กๆดูค่ะ เราจะเห็นว่าจะมีตัวอักษรสองตัวค่ะลูก เห็นไหมคะ ตัวอักษรสองตัวแล้วมีใส่ตัวการันต์หรือไม้ทัณฑฆาตเห็นไหมเอ่ย repeat after me ค่ะ อ่านตาม teacher บุ๋มนะ ดวงจันทร์
ดวงจันทร์
ตัวโอเคนะ คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
พระอินทร์
พระอินทร์
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์
รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์
เด็กๆจ๋าดูนะคะ ดูตัวการันนะเขามีพยัญชนะกี่ตัวคะลูก
สอง
สองตัวเด็กๆดูคำว่าภาพยนตร์เด็กๆต้องไปดูอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไปดูหนังในโรงหนังเนาะดูภาพยนตร์มีอะไรการันคะ ต
ต่อเต่า
อการัน very good อ่ะผู้หญิงดีกว่า Who is girl ผู้หญิงค่ะบอกแม่ซิคณิตศาสตร์ อะไรการันคะคณิตศาสตร์
ต่อเต่า
รอเต่า
ผู้หญิงขาดวงจันทร์มีอะไรการันคะลูก
ทอทหารรอเรือ
นะคะ all word นี้นะคะ ทุกคำนี้เขาเรียกว่าคำที่มีตัวการันเป็นพยัญชนะสองตัว โอเคไหมคะ ตัวการันนะคะ อยู่บนหัวตัวอักษรตัวใดตัวนั้นห้ามออกเสียงแค่นี้เองค่ะ very easy ต่อนะ อ่ะ มาค่ะ แบบสุดท้าย รูปแบบสุดท้ายก็คือคำที่มีตัวการันนะคะ เป็นทั้งพยัญชนะด้วย แล้วก็เป็นทั้งสระด้วยยังไงอะครูบุ๋มไปค่ะอ่ะ repeat after me ค่ะ บริสุทธิ์
บริสุทธิ์
เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์
ศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรี
เผ่าพันธุ์
เผ่าพันธุ์
กรรมสิทธิ์
กรรมสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
สวัสดิ์
สวัสดิ์
กรรมพันธุ์
กรรม
พันธุ์
เด็กๆ look at the word ค่ะ ดูที่คำเด็กๆคะดูคำว่าบริสุทธิ์ อ๋อ คุณครูบุ๋มคะเป็นทั้งพยัญชนะ เห็นไหมคะ และก็เป็นทั้งสระเด็กๆ เห็นไหม เห็นทอทงไหมคะ ก็คือพยัญชนะ สระก็คือสระอะไรคะลูกเนี่ย สระอีโอเคไหมคะ เป็นทั้งพยัญชนะและสระโอเคไหมอ่ะดูเมล็ดพันธุ์สระอะไรคะลูก
พญานาคพญานาค
สระอะไรคะ เมล็ดพันธุ์ เด็กๆคะดูที่เมล็ดพันธุ์ค่ะ สระอะไรคะเนี่ย
สระอุ
ตอบเลยลูกสระอุเห็นไหมคะ พยัญชนะก็คือตัวทอทงนั่นเอง โอเคไหมอ่ะโอเค ไหนขอดูคำว่า สวัสดิ์สวัสดิ์อีกหนึ่งคำเห็นไหมคะคำนี้
สวัส
สระอะไรคะนี่ลูก
สระ
สระอี พยัญชนะของเขาคือตัวอะไรคะ ตัวแดงๆเนี้ยด
ดอเด็ก
เพราะฉะนั้นนะคะ รูปแบบของการออกเสียงนะคะคำที่มีตัวการันมีอยู่กี่แบบนะลูก สามแบบนะคะแบบแรกก็คือคำที่มีตัวการันต์นะคะคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะหนึ่งตัว
สามเอ้ยสามแบบ
อันที่สองนะคะก็คือคำที่มีตัวการันต์นะคะ เป็นพยัญชนะสองตัวผ่านมาแล้วเมื่อสักครู่นี้เองลูก และอันสุดท้ายก็คือคำที่มีตัวการันต์เป็นพยัญชนะและก็สระด้วย โอเคไหมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ เด็กๆคะอยู่ใกล้อะไรปิดไมค์นะคะ ตอนนี้มีเสียงดังเข้ามาในห้องดังมาก แล้วครูบุ๋มรู้ด้วยว่าดังมาจากใคร ไม่เรียกชื่อซ้ำนะคะ ไม่เรียกชื่อซ้ำนะ อ่ะเราจะมาดูนะคะ how to pronounce นะคะ เราจะมาดูวิธีการออกเสียงอีกรอบนึงค่ะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เด็กๆคะอ่ะดูคำนี้ค่ะ Repeat after me แพทย์
แพทย์
อ่ะฟังอีกรอบค่ะ จริงไหมเนี่ย ได้ยินยัง Are you here? Yes อ่ะโอเค นักเรียนดูนะคะคำว่าแพทย์ทอทหารอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดลูก พอเวลาเราออกเสียงปุ๊บแพทย์ เราจะไม่ออกเสียงยอยักษ์โอเคไหมคะเราจะไม่ออกเสียงยอยักษ์
ยอยักษ์กะลัน
ถ้าไม้ทัณฑฆาตไปอยู่บนหัวพยัญชนะตัวใดแล้ว เราจะไม่ออกเสียงยอยักษ์นะคะ อ่ะโอเค เข้าใจแล้วต่อเลยค่ะ พร้อมนะอ่ะเปิดไมค์ค่ะ
อะ อะ
เด็กๆอ่านพร้อมกัน read together ค่ะ one two go
หาด
หงส์
อ่านว่าหงส์
อ่านว่าหงส์
อ่ะฟังซิถูกไหม good ค่ะ Next picture reading ค่ะ
เจดี อ่านว่าเจด
เจดี อ่านีว่าเจดี
Good ค่ะ Next picture
พิมพ์งาน
พิมพ์งาน
พิมพ์งานอ่านว่าพิมพ์งาน
อ่านว่าพิมพ์งาน
เยี่ยมค่ะ พระ
พระจันทร์
จันทร์
พระจันทร์อ่านว่าพระจันทร์
อ่านว่า จันทร์
จริงไหม checking สิ Very good นักเรียนสังเกตดูค่ะ เห็นไหมคะ ตัวสีแดง ตัวอักษรสีแดง ถ้ามีไม้ทัณฑฆาตอยู่ข้างบน เราจะไม่ออกเสียงสอเสือ โอเคไหม เราจะไม่ออกเสียงยอยักษ์ เราจะไม่ออกเสียงพอพาน และเราจะไม่ออกเสียงทอรอ โอเคไหมคะ วิธีการเขียนคำอ่านก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนคำอ่านพร้อมๆกัน โอเคค่ะ ด้วยเวลาของเราเยอะมากค่ะ เด็กๆคะเห็นด้านบนของพระจันทร์ไหมคะ เห็นไหม ถ้าเห็นแล้วเราจะ read all together นะคะ อ่านพร้อมๆกัน พร้อมแล้วตั้งแต่พระจันทร์เด็กๆเห็นไหมอ่ะพระจันทร์แล้วเดี๋ยววนมาทางขวามือของเด็กๆ พร้อมแล้วพร้อมกันค่ะ one two go พระ
พระจันท
จันทร์ วันอาทิตย์
ร์ วันอาทิตย์
ราชาศัพท์
ราชาศัพท์
ราชสีห์
ราชสีห์
ปักใต
ปัก้ใต้
ใต้
โทร
โท
ศัพท์
ศัพท์
รัส
บริสุทธิ์
เยี่ยมค่ะ โทรทัศน์
โทรทัศน์ เครื่องยนต์
เครื่อง เนี่ย
พันธุ์พืช
พันธุ์พืช กษัตริย์ คำศัพท์
ไหม คำศัพท์
good ค่ะ ทีนี้ดูตัวที่มันเป็น blue ค่ะ blue เห็นไหมคะดู picture โอเคไหมอ่ะ one two go ตู้โชว์ค่ะ ตู
ตู้โชว์
้โชว์ พระ
พระอ
องค์
งค์
สวดมนต์
สวดมนต์
ประสงค์
สงฆ์
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์
ความทุกข์
ควา มทุกข์
and
หนัง
หนังสือพิมพ์ very good โอเคไหมคะ ฝึกอ่านนะลูก ต้องฝึกอ่านบ่อยๆ หน้า 80 ต้องอ่านด้วยนะ
อ่านได้ทุกคำ
มีตัวการันหมดเลยอ่ะ very good อ่ะ ทีนี้ reading นะ เด็กๆ คะ เราจะมาดูวิธีการเขียนคำอ่าน
อ่านว่ากษัตริย์
พร้อมนะ พร้อมแล้ว look at ค่ะ มองนะคะ look at this page นี้นะคะ อ่ะ พร้อมกันค่ะ one two go กษัตริย์ อ่านว่า
กษัตริย์อ่านว่ากาศาสตร์
ก ษัตริย์
เด็กๆคะเราต้องเอารอเรือสระอิยอยักษ์การันมาใส่ไหมคะ ไม่
ไม่ต้อง
วิธีเขียนคำอ่านก็คือ เขียนให้อยู่ในมาตราตัวสะกดของเรา โอเคนะ ต่อมาค่ะ อ่านพร้อมกัน
พระ
พระจันทร์
จันทร์
อ่านว่า
อ่านว่าพระจันทร์
พระจันทร์
พระจันทร์เอาทอทหารรอเรือมาด้วยไหมคะ ไม่
ไม่
โอเคนะ ต่อเลยค่ะ very good เด็กๆ เยี่ยมมากเลยวันนี้ ประ
ประดิษฐ์
ดิษฐ์อ่านว่า
อ่านว่า
อ่านว่าประดิษฐ์
ประดิษฐ์
เราไม่เอาถอฐานมานะ เวลาเราเขียนคำอ่านตัดตัวที่เป็นตัวการันต์ออกหมดเลย โอเคค่ะ and the last word บริสุทธิ์ อ่านว่า
บริ สุทธิ์อ่านว่า
อ่านว่า
สุทธิ์
บริ
บริสุทธิ์
โอเคไหมคะ very good นักเรียน checking ได้เลยดูคำไหนที่ยังที่หนูอ่านออกเสียงยังไม่ได้คุณครูบุ๋มโอเคนะคะ this page นี้นะคะนักเรียนดู
กินข้าว น้ำ
this page นี้
มัน
ปิดไมค์เลยค่ะ ใครยังไม่ปิดรบกวนปิดไมค์ให้แม่ด้วย โอเคนะคะ this page นี้ก็จะมีทั้งตัวการันต์ที่มีพยัญชนะต้น 1 ตัว ตัวการันต์ที่มีพยัญชนะต้น 2 ตัว และตัวการันต์ที่มีพยัญชนะและสระด้วย โอเคนะคะ memorize yourself นะอ่ะ ต่อมานี่ละค่ะ สำคัญมากๆ นักเรียนคะเราเรียนแล้วเราจะต้องมีการประเมินตัวเองค่ะว่า เอ๊ะ หนูมีความเข้าใจนะคะ มากน้อยแค่ไหน
ถ้าเป็น
เด็กๆปิดไมค์ค่ะ อ่ะ Who is girl ใครเป็นลูกสาวของครูบุ๋ม ลูกสาวของครูบุ๋มเปิดไมค์จ้ะ บอยปิดไมค์ไว้เลยเดี๋ยวเรามาแข่งกัน โอเคไหมอ่ะลูกสาวของคุณครูบุ๋ม
ไอ้
เริ่มเลยค่ะ
ครูแค่ยกตัวอย่าง
เตรียมตัวให้พร้อมนะ เอาตัวการันนะคะ ตัวการันที่อยู่บนพยัญชนะด้านบน เอามาใส่ข้างล่าง พร้อมแล้วผู้หญิงค่ะ โทรทัศน์เติมตัวอะไรดีคะเนี่ย
นอนกำลัง
นอนหนู
หนู
One score ค่ะ นอหนูการันต่อมา เหตุการณ์ค่ะ girl
เหตุการณ์
เหตุการณ์ค่ะ ไม่ได้ อะไรนะคะ อุ้ยตอบไม่ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวเป็นบอยแล้วนะ ได้ไหมคะเหตุการณ์
ต้องเรียนก่อน
ต่อเต่ากำลัง
เหตุการณ์
เหตุการณ์ต่อเต่าการัน
เนน
ต่อรอเรือกลัน
wrong ค่ะไม่ถูกต้อง
ด้วย
อ่ะบอย
เรียนก่อน
girl ตอบไม่ได้แล้ว บอยจ๋าลูกชายของครูบุ๋มบอยเปิดไมค์จ้ะบอย บอยคะเหตุการณ์ตัวอะไรคะเหตุการณ์
กว่าฉันเหลือให้ผมหมด นอนเนนกันลันครับ เอาเรียนก่อน
อ้าว ใครตอบ teacher บุ๋ม who has answer ใครตอบนอนเนียนการันคะ
เรียนทำดี
ผู้ชาย
เรียนก่อนเรียนครูอาจารย์ครูเรียกไปกันแล้ว
นักเรียนคะปิดไมค์นะคะ
หนูไม่ให้จริงนะ
คนที่เสียงดังเนี่ยเห็นไหมใครเอ่ย make manner ค่ะ เห็นไหมครูบุ๋มบอกแล้ว การตอบคำถามเราจะไม่มีเสียงที่ดังมากนะคะ ไม่พูดแทรกคนอื่น ขณะที่กำลังตอบคำถาม teacher บุ๋มอยู่ ถูกต้องค่ะบอย นอนเหตุการณ์นะคะก็คือนอนเนนกาลันนั่นเอง โอเคนะอ่ะ
เหลือใครบางคน
ผู้ชายได้ one score แล้ว
ดีบ้าง
ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงเปิดไมค์ผู้หญิงค่ะอารมณ์ใส่ตัวอะไรคะ
โอ้เหลือตั้งเยอะเลยเนี่ย
ยอยักษ์
ใครนะ
อุ้ยผู้หญิงตอบผิดด้า
ยักษ์
no ค่ะ no no ยอยักษ์ค่ะ
นอเนนการัน
นอเนนก
ชิ้นใหญ่มาก
นอเนน
รัน
เลย
การัน
นอเนนการัน very good บอยตอบใช่ไหมคะเมื่อกี้ หรือใครตอบ Who is your name ใครตอบคะ อารมณ์นอเนนการันค่ะ โอเคไหมอ่ะต่อมา สงกรานต์ค่ะ All together tell me เลยดีกว่า อ่ะสงกรานต์ตัวอะไรคะลูก
นอนหนูกลัน
ต่อเต่ากะลัน
โอ้ยตอบผิดเยอะจังเลยเนาะหนูกะลัน
ต่อเต่ากะลัน
สงกรานต์ลูกทุก ๆ เดือนเมษาเราจะเล่นน้ำสาดน้ำสงกรานต์กัน อะไรคะสงกรานต์
ต่อเต่ากะลัน
ตอเต่าการัน very good โอเคนะคะ วันศุกร์
เรือรอเรือกะลัน
วัน
รอเรือการัน very good อาจารย์
ยอยักษ์การัน
อาจารย์ ยอยักษ์กรัน
ยอยักษ์การันเยี่ยมค่ะ แพทย์ ด็อกเตอร์ค่ะ แพทย์
ยอยักษ์กรัน
อะไรนะ
ยอยักษ์การัน
ยอยักษ์การัน very good
ยักษ์กรัน
ภาพยนตร์เมื่อกี้ค่ะ เป็นตัวการันที่มีพยัญชนะสองตัวเด้อะไรคะ
ตลอการัน
ตรการัน very
รอลูก
ตลกรัน
good เยี่ยมมาก ต่อมาค่ะ ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์นี้ no animal นะคะ สัตว์ตัวนี้ไม่ใช่เป็นสัตว์แบบนั้นนะ อะไรคะ
ยอยักษ์การัน
ยอยักษ์การัน very good
ยอยักษ์กรัน
ต่อมาค่ะ หนังสือพิมพ์ read the
หนังสือพิมพ์
พอพานการัน
news พอพาน
พอ
ครับ
การัน very good
พานพอพานกรัน
นักเรียนคนที่ตอบถูก มันจะเด้งบล็อกสีเขียวอยู่หน้าเดสก์ท็อปครูบุ๋มนะครูบุ๋ม memorize ไว้แล้ว เดี๋ยวครูบุ๋มไปให้คะแนน อ่ะโอเค อันนี้สัตว์เลี้ยงค่ะ
วอแหวนการัน
วอแหวนกะลัน
วแหวนกรัน
วอแหวนการันอ่ะโอเค มีจุ้ยตอบ เมื่อกี้นี้มีอะไรนะคะ หนูชัย โอเคคุณครูอ่านนามสกุลนะ
อ๋อเจนก
ต่อมาค่ะ สัปดาห์
หอหีบการัน
หอหีบการันนะคะน้ำแข็งตอบได้
หีบกะลันค่ะ
ต่อมาค่ะ ประสงค์
ต้องเลยบัก
สง
ฉันประสงค์อยากจะว่ายน้ำวันเนี้ย
ควายการันหีบการัน
คะ
ธง
แต่ครูยังไม่ได้เลย
ควายการัน
คอควายการันค่ะ
ครูได้
very good
รัน
เราตอบคำถามนะ เราไม่โต้เถียงกันเด้อ ต่อมาค่ะ มนุษย์ หรือว่า human
โอ้โหเดี๋ยว
ยอยักษ์
นั่นเองค่ะ
มนุษย์
การัน
อะไรนะ
ยักษ์กรัน
ยอยักษ์การัน
ยอยักษ์การัน โอเค very good
โอ้ ว่ะ
clap your hand yourself ค่ะตบมือตัวเองหน่อยเร็ว
ไม่อยากเสียงดังเลย
เยี่ยมมาก very good ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนจะต้องเลือกอ่ะทุกคนปิดไมค์ให้teacher บุ๋มเดี๋ยวจะ summarize ให้เดี๋ยวจะสรุปให้แล้วอ่ะปิดไมค์ค่ะวิห้องเรียนเงียบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่มีตัวการันเด็กๆจะต้องดูด้วยนะลูก ดูของคำว่าเป็นตัวการันนะคะ ที่มีพยัญชนะตัวเดียวสองตัว หรือมีทั้งพยัญชนะแล้วก็สระเพื่อที่จะเลือกเติมให้ถูกต้อง แล้วเวลาเราเขียนคำอ่านทุกครั้ง เราจะไม่นำนะคะ ตัวการันและพยัญชนะตัวนั้นมาเขียนด้วย โอเคไหม This page นี้ครูบุ๋มหนูเล่นเกมไม่ได้สักคะแนนเลยหนูตอบไม่ได้ เด็กๆ คะไป read textbook นะ ไปอ่านในหนังสือหน้า 80 นะคะ เป็นการ review yourself again นะคะ อ่านหน้านั้นให้เรียบร้อย แล้วเผื่อเราเข้าใจมากขึ้นเราต้อง pronounce คือการออกเสียงให้ถูกต้องด้วย อ่ะโอเค หน้านี้ค่ะ เด็กๆเปิด workbook ค่ะ workbook หน้า 62 workbook เล่มนี้ค่ะ เห็นไหมเดี๋ยวครูบุ๋มจะนิ่งๆไว้ หน้านี้นะคะ หน้า 60 60 ค่ะ and 62 ฟังนะ เด็กๆจะต้องไปอ่านเรื่องฝันร้ายของก้องก่อนนะ Unit 5 นะคะ ฝันร้ายของก้องก่อนนะ แล้วค่อยจะมาเขียนได้ จะต้อง read question ค่ะ อ่านคำถามแล้วก็ตอบ โอเคไหมคะ หน้า 62 ก่อนหน้า 6 อ่ะ โอเคไหมอ่ะ เข้าใจแล้วนะ 60 กับ 62 เด็กๆเขาเรียกว่าไงนะทำสัญลักษณ์เอาไว้ก็ได้ หรือจะทำยังไงก็ได้ว่าคุณครูบุ๋มสั่งงานหน้า 60 กับ 62 นะ ก่อนหน้า 60 เด็กๆ เปิดหน้า 59 อ่านเร็วๆค่ะลูก 59 เดี๋ยวจะทำ finish อีกแล้ว หน้า 59 นะคะ เป็นการ test โอเคไหม เป็นการทำแบบทดสอบค่ะ เป็นการทำแบบทดสอบนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องคำควบกล้ำ เด็กๆกากบาทเลยค่ะ ต่างคนต่างทำ at home ทำที่บ้านอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวภาษาไทยคาบหน้านะคะ เดี๋ยวเรามา checking ใครได้กี่คะแนนบ้าง โอเคนะ ในหน้า 59 คุณครูบุ๋มเก็บเป็นคะแนนเก็บค่ะ แล้วเด็กๆก็ทำหน้า 60 กับ 62 นะคะ next time เราจะมาเจอกันนะคะ แบบฝึกหัดนะ แล้วเดี๋ยวจะมีต่อลูก มีต่อมากกว่าหน้า 62 แน่นอน อ่ะ โอเคสำหรับ this time นี้นะคะ ในเรื่องของตัวการันต์นะคะ this time นี้ finish already แล้วนะคะ see you again tomorrow นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดครูบุ๋มนะ บ๊ายบาย